ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายหลายคน โอ้ บ้านลุงศรี อ่ะ อุ๊ย เย็นมากเลยว่ะ
อ่ะ อุ้มหน่อย ขออุ้มหน่อย ขออุ้มหน่อย อุ้มหน่อยนะ
ก็ยังบ่กลับอยู่บ่
ยังแล้วเฮ้ย ทำอันนั้นอยู่ไหม
ตกมาได้นี่
อันนั้นปลาอะไรนะ ปลาผักอันยัง
โอ้ ผักอันนี้ไงแม่ ผักหนามนะ
โอ้ มันได้กินผักหนามเด้อ
โอ้ เพียบเลย
ไปขายกำละ 10 พุ้นนะ
แต่น่าจะไม่มียอดแล้วใช่ไหมส้ม
เดี๋ยวซ่อนไม่ตัดเว้ย ซ่อน เขาให้ตัดมันจะมียอดเยอะ
ปกติก็ตัดอยู่นะ ป้าแกเก็บไปให้หนู
เจ้านะเอาขอนเห็ดบดมาวางไว้นี่เด้อช่อนเด้อ เห็ดบดจะออกดีจังเลยนะ ชุ่มชื่นนะ
นี่แม่ ผักอีเลิศอะเต็มเลย
ช่อน อันต้นใบ อันลำอันไม้กันหินเด้อ เอามาวางนี่ เห็ดบด
นี่ไงแม่
เห็ดบดเยอะได้นี่นะ หนูนา
ผักหนาม
จริง
ลวกอร่อย ช่อนเก็บไป
บ่
ไปเก็บหมากบัว
อยู่ไส ป้า ลำมัน ลำมัน
ลำมันหยัง
นะ ลำมัน
สวยๆ ทั้งนั้นเลย
เออ
นี่
เออ ชิโล
ใหญ่ๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลย
ป้า สมพอลาว่าบ่ต้องห่วง สับเลยยาย อู้ ลำมันนี่สุดยอดเลย
อันนี้จากไร่ข้างบ้านใช่ไหมซ่อน
ซ่อน เอาไปปลูกไหนวะ
นี่ไง นี่แม่
โอ้ เจ้าไถ เจ้าเอาข้าวออกแล้วปลูกเลยเหรอช่อน ช่อนนอนหลับวะ มันเมาอะไรวะ เมากำปั้นบ่ โอ้ หนูนะ เพิ่นรู้จังเลย เอ้า มีสระบัวด้วย
ก็นี่ไงหนูเอาไม้มาสอยอยู่เนี่ย
โอ้
ต้องซ่อนสอยอะสอยเก่ง หนูไม่รู้จะสอยได้กินหรือเปล่านะ
เอาสอยอันไหน อันกินมันแบบไหนหนูนารู้ไหมเนี่ย
อันแก่ๆค่ะแม่
โอ้ยไผสิฮู้จักเนาะบัดนี้เวรกรรมกู หนูนาสอย โอ้หนูนาสอยได้กินแสดงว่าเก่งที่สุดในโลก
ซ่อนได้สอยปกติ <laughs> ดูโอ้มันไม่ถึงอ่ะ
ฮะ โอ้อีส้นบ่มาสอยให้เฮาคือสิบ่ได้กินหรอเนาะหนูนา
ไม่ลงไม่ลงโอ๊ยแค่ลงนี่ก็ตกแล้ว
หนูนาเอาอันปากมันอันนั้นแม่มาคีบเข้าไปแล้วก็หมุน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 เอออันนั้นนะโอ้เบิ่งชงคือสิบ่ได้กินดอก <laughs>
โอ๊
โอ้
ย
มันหนักบ่ไหมอันนั้นน่ะ
มาสิคะ
หนูนาแดกเข้าไปแล้วก็หมุนมาโอ้ยสิได้กินบ่น้องบาดลูกสาวข่อยว้ายอย่าประมาทเด้อเอาโอ้ผักบัวค่ะ แต่มันบ่ตึงเด้อ
เอาตึงๆเหรอ
มันบ่ตึงค่ะหนูนามันหนักบ่ไหมอันนั้นน่ะ
หนักแม่
บ่
มันไอ้นี่ตรงปลาย
มันหนัก
มันยาวไปซ่อนมือโปรสอยหน่อยต้องให้ซ่อนสอยให้ถึงจะได้กินหนูสอยไม่ได้กินหรอก
ได้กินอยู่เด้อันหนึ่ง
อันนี้น่าจะได้อยู่นะนี่อันนี้น่าจะตึงเนาะ อ่ะแม่
โอ้ย เสียงไผอยู่ฝั่งนู้นวะ
เฮ้ย มันต้องค่อยๆเรียนรู้
หนูนามันมาไม่ถึง มันติดไม้ เจ้าเอาไปภูข้างหลัง
โอ้ อันนี้ใหญ่
ได้สองอันแล้วอ่ะ สระบัวค่ะ หนูนามาซ่อน มาเก็บผักบัว ห้วย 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 มาสร้างเป็นบัดเดียว
อยากลงเล่นน้ำ สงสัยได้ลงเล่นน้ำแน่เลย
อย่าไปหาทำเด้อหนูนา แม่ลงเอาบ่ได้ได้
แม่หนูอยากเล่นน้ำ
โอ้ย ลูกสาวข่อยแม่ น้ำมันนี่มันสิฮู้จักบ่ มันเลิกหรือมันตื้น
ลึก
นี่
ลึกมาก
ได้สองอันแล้ว
นี่ไง ซ่อนลงไง
ใช่
นี่ไง
เออ ซ่อนลงไปหำ
<laughs> มีคนมาลงแล้ว
โอ้ย มันเป็น มีปิงไหมวะ รู้ได้ไง เออ ซ่อนลงนะ ซ่อนลง โอ้ หักผู้ใดหนูนาเอ้ย หนูนา หนูนา
ฮะ
มาถ่ายเอาซ่อน ซ่อนลงเก็บดอกบัวให้ยายกินน่ะ กับหนูนา มันบอกว่ากูอยากอาบน้ำแต่จะแย่อยู่แล้ว <laughs> หุย ปลาซิวน่ะ หนูนา ผู้ปลาซิวบ้อนเยอะๆอยู่
ฮวกยิ่งเยอะ
ฮวกอะไรคะ
ฮวกมีหน้าไหนอะซ่อน
ฮะ
ลูกอ๊อดอะมีหน้าไหน
ไม่รู้
ตอนที่ซ่อนมาไอ้
ซ่อน ซ่อนนี่อันน้องใครหำ น้อง
ส่วนรวม
น้องชนรวมบ่ซ่อน หิบขึ้นมาพอแล้วหำ มันหนาวเด้ลูก มึงหนูว่าจะอยากกินอะไร ซ่อนหาให้กินเบิด หนูนา เนาะ
แม่
เออ โอเค เดี๋ยวเอาให้
มันแก่ไหมแม่เนี่ย
แก่ที่ไหน คนตักเอาไหม <laughs> ไม่ได้แก่ คนตัดเอาไหม <laughs> โอเค บรรยากาศ บรรยากาศทุ่ง สระบัวค่ะพี่น้อง ผู้ลูกชายคอยลงเอาให้แล้วผู้อยู่หม่องใดวะอาจารย์
อ้าวพุทราแก่แล้วเหรอ
มาละอาจารย์ พอละค่ะ เดี๋ยวยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ